นี่คือภาพบรรยากาศการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ โครงการพระราชดำริภายใต้แบรนด์ดอยคำซึ่งวันนี้นะคะได้ตอบโจทย์คนเมืองด้วยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ทันสมัยโดยรูปแบบที่สวยสีสันสดใสเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างน่าสนใจค่ะ
จากการดำเนินงานได้เป็นที่ประจักษ์ในความสำเร็จภายใต้โครงการหลวงโมเดลและองค์ความรู้ที่สั่งสมมากว่าห้าทศวรรษ โครงการหลวงได้ดำเนินงานในด้านต่างๆทั้งการพัฒนาชุมชนเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและเผยแพร่องค์ความรู้ทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทั้งยังเกิดผลงานวิจัยพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์หลากหลายชนิดมีผลิตภัณฑ์เครื่องมือและนวัตกรรมใหม่ๆไปสู่การใช้ประโยชน์ได้อย่างกว้างขวางทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ ภาพการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ในงานโครงการหลวง ห้าสี่ ภายใต้แนวคิดไออุ่นจากขุนเขาเรื่องเล่าสู่ใจกลางเมืองเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสะท้อนถึงแนวทางแห่งพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสนับสนุนมูลนิธิโครงการหลวงได้มีการดำเนินงานที่มุ่งเน้นงานวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆมาอย่างต่อเนื่องการส่งเสริมอาชีพและการจัดการด้านการตลาดที่ครบวงจรดังที่ได้สะท้อนผ่านความสำเร็จจากผลิตภัณฑ์แปรรูปของบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริโดยได้จัดแสดงผลิตภัณฑ์ต่างๆภายในงานโครงการหลวง ห้าสี่ นำเสนอจุดแข็งของแบรนด์ตราดอยคำในด้านผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากผลไม้สดจากธรรมชาติเพิ่มความสดชื่นแก่ผู้บริโภคได้ง่ายๆด้วยการนำไปแช่ในช่องแช่แข็งฉีกซองรับความอร่อยและป๊อปความสุขได้ทุกช่วงเวลาที่ต้องการความสดชื่นเป็นสโลแกนง่ายๆสามคำแช่ฉีกป๊อปทั้งยังบรรจุในแพคเกจจิ้งรูปแบบใหม่ที่ไม่ลืมใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมเป็นไปตามหลักการทำงานของโครงการพระราชดำริ
บอกว่าตลาดน้ำผลไม้มันตกลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เอ๊ะเราจะทำยังไง เพราะเราจะต้องดูแลเกษตรกรเราอยู่ มันเป็นนวัตกรรมตรงที่ว่าการแพ็คตัวนี้และการขนส่งเนี่ย เราขนส่งด้วยอุณหภูมิห้องนะครับ แล้วภาชนะที่ใช้เป็นกระดาษ นะครับ เพราะฉะนั้นรักโลก การขนส่งมาเนี่ยไม่ต้องใช้รถห้องเย็นเพราะมันลดเรื่องการใช้พลังงานลง อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมตัวใหม่ ซึ่งเราคิดแล้วเราก็รักโลกเป็นกรีน เพราะนโยบายเราโกกรีน
ที่สำคัญที่ดอยคำตั้งใจคือการส่งต่อผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การสืบสานความกินดีอยู่ดี สุขภาพที่ดีของคนไทยตามพระราชดำริ
โครงการหลวงนะคะเป็นโครงการที่มีคุณค่าสำหรับคนไทยทั้งด้านของสุขภาวะที่ดีด้วยนะคะแล้วยังช่วยเกษตรกรไทยด้วยให้มีอาชีพมีรายได้ที่ดีด้วยนะคะส่วนดอยคำนี่ถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำนะคะที่เป็นผู้ที่ปลุกให้คนเห็นถึงคำว่าคุณค่าของผลิตผลของเกษตรกรนะคะแล้วก็นำมาสู่การแปรรูปเห็นมีสินค้าไอซ์ป๊อปด้วยค่อนข้างจะปลื้มใจนะคะเพราะว่าเป็นสินค้าที่ดูเขาแมสแล้วเขาเด็กลงแล้วเขาทำให้ใครๆก็เข้าถึงดอยคำได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครอบครัวชอบค่ะ เพราะว่าอย่างแฟนก็ชอบทานน้ำมะเขือเทศใช่อันนี้ก็จะไปซื้อให้ลูกๆทาน
อืม ค่ะ
เพราะว่า
อันอันนี้ก็เป็นรู้ว่าเป็นนม
ใช่เป็นนมอัดเม็ดใช่ไหมคะ
นมอัดเม็ดเป็นกลิ่นทุเรียนเด็กๆคงกินง่ายเนาะ ค่ะ รู้สึกยังไงที่เรามีโครงการพระราชดำริโครงการหลวง
ดีค่ะจริงๆก็ช่วยเหลือ เกษตรกรด้วย แล้วก็ทำให้แบบว่า เมืองไทยมันมีของดีอะเนาะเราก็ได้แบบว่าต่างชาติเราก็ได้เห็นด้วยอะค่ะ
การได้รับรางวัล Creative Business Award สะท้อนถึงผลสำเร็จ แนวทางพัฒนาผลิตภัณฑ์ของดอยคำ ต้นแบบบริษัทธุรกิจเพื่อสังคมที่ดำเนินงานตามศาสตร์พระราชา อันสอดคล้องกับโครงการหลวงโมเดล สร้างสรรค์พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ตอบโจทย์สังคมคนรุ่นใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ความยั่งยืนตามแนวพระราชดำริ
โครงการหลวงมีผักสดนะครับ ซึ่งจุดแข็งมาก เราก็ทำเครื่องแกงส้มมานะครับ น้ำแกงสะดวกต่อผู้บริโภค เพราะฉะนั้นคนที่บริโภคเนี่ยหนึ่งผักที่สะอาดปลอดภัยเรียบร้อยนะครับ มาถึงแกงส้มของเราที่ รสชาติจัดจ้านมากนะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่อยู่ในคอนโด
ประหยัดเวลาด้วย ค่ะ
นะครับ หรือในชีวิตประจำวันที่ง่ายๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้ทุกอย่างมันมันมันเดินหน้าต่อไปครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นการสืบสานรักษาต่อยอดแนวทางแห่งพระราชดำริสู่คนรุ่นใหม่อย่างมั่นคงนะคะ
รุ่นใหม่ ครับยั่งยืนด้วยครับ
ยั่งยืนด้วย
จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานและทอดพระเนตรผลงานการเจริญเติบโตของมูลนิธิโครงการหลวง ห้าสี่ เป็นแรงผลักดันให้เกิดการพัฒนาต่อยอดโครงการหลวงโมเดลยิ่งขึ้นไปเพื่อประโยชน์สุขของคนไทยตลอดไป
จากต้นทางโครงการหลวงสู่ดอยคำเกษตรเพื่อชุมชนผลิตผลเพื่อคนไทยยังคงเป็นความมุ่งมั่นของบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดเพื่อร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดแนวทางแห่งพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบต่อไปอย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ